ดยุคและดัชเชสแห่งเคมบริดจ์ทรงอวยพรเทศกาลวันอีสเตอร์ด้วยรูปภาพพระตำหนักในลอนดอนของพระองค์ พระราชวังเคนซิงตันที่โดดเด่นท่ามกลางความสดใสของดอกเดฟโฟดิล โดยทรงแชร์รูปที่แฟนคลับไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน ลงในอินสตาแกรมของเคนซิงตันรอยัลพร้อมข้อความทรงอวยพรว่า ขอให้ทุกคนปลอดภัยและมีความสุขในวันอีสเตอร์ ตามมาด้วยอีโมจิกระต่าย ลูกไก่ที่ฟักตัวออกมาจากไข่ และ #StayHomeSaveLives เพื่อส่งเสริมให้คนอยู่บ้าน เพื่อรักษาชีวิตตัวเองและคนอื่นๆ ในช่วงวิกฤตโคโรนา ปัจจุบันเจ้าชายวิลเลียมและดัชเชสเคททรงกักพระองค์อยู่ที่พระตำหนักในต่างจังหวัด คือพระตำหนักแอนเมอร์ฮอลล์ที่นอร์ฟอล์กและไม่ต้องสงสัยเลยว่าพระทายาททั้งสามพระองค์ ได้แก่เจ้าชายจอร์จ เจ้าหญิงชาร์ลอตและเจ้าชายหลุยส์จะทรงมีช่วงเวลาเฉลิมฉลองวันอีสเตอร์ที่สนุกสนานและอิสระเพียงใด เพราะดัชเชสเคททรงเป็นนักครีเอทีฟตัวยง ทรงมีประสบการณ์การวางแผนมาจากครอบครัวที่ทำธุรกิจทางด้านการจัดปาร์ตี้ ซึ่งพระองค์ทรงเคยมีส่วนร่วมในบริษัทของพระบิดาและพระมารดา แคโรลและไมเคิลมิดเดิลตัน ทำให้พระองค์มีแผนมากมายที่จะทรงสร้างความสนุกสนานให้แก่พระโอรสและพระธิดาในวันอีสเตอร์ ทั้งการตามล่าไข่ไปจนถึงเกมสนุกๆในสวน